สวัสดีครับ สัญจาครับ ต่อ ตัวอย่าง ห้าจุดเจ็ด อ่า รูปของมันจริงๆต้องเป็นรูปนี้นะครับ ไม่มีรูปนี้ อันนี้เป็นเฉลย จากรูปมีอะไรบ้าง มีพูเล่นะ แบบนี้เขาเรียกพูเล่ พูเล่แล้วก็มีเชือกร้อยผ่าน ฟืดอย่างนี้ อ่า มีจุดยึดตรงนี้ทำมุม สามสิบ นะครับ เออ พูเล่ตัวนี้ อ่า ศูนย์จุดสอง โอเค เชือกตัวนี้รับแรงดึงอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันนะครับ จากโจทย์เขาบอกว่าไอ้เชือกตัวนี้เนี่ยมันรับแรงอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันนะ แล้วก็ไปพันรอบกับตัว frictionless pulley นะครับ ก็คือเป็น pulley ที่ไม่มีแรงเสียดทาน โอเค แล้วก็ให้หาแรงในแนวเชือก C นะครับ แล้วก็ให้หาแค่นี้เองว่ะ ง่ายมากเลยว่ะ อ๋อ แล้วก็ให้หา horizontal and vertical component นะครับ ก็คือแรงในแนวแกน x แกน y นั่นเอง ก็ไม่รู้จะให้หาทำไมนะ ง่ายไปเปล่าวะ เออ ลองดูนะ ตัวเนี้ยคำถามคือว่า free body diagram ที่ไหน นึกไม่ นึกไม่ออกก็วาดที่พูเล่แน่นอนนะครับ ตัวเนี้ย เพราะว่าแรงมันกระทำที่ตรงพูเล่เยอะเหลือเกิน อ้าว มีอะไรบ้าง มีนี่พูเล่นะ มีแรงมาดึงอย่างนี้ แล้วก็มีแรงดึงอย่างนี้ มุมนี้ สามสิบ องศา จึ๊บจึ๊บ เออ แล้วก็มีจุด A อยู่นี่ เอาละ หนึ่ง วาดชิ้นงานก่อน สอง มีน้ำหนักไหม ตัวเนี้ยไม่คิดน้ำหนักนะครับ ดังนั้นก็หมูเลย มีแรงอะไรมั่งกระทำกับมันนะ อย่างแรกคือแรงตึงเชือกครับ ห้าร้อย นิวตันดึงลง ตัวเนี้ยไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เรารู้อยู่ว่าหลักการของเชือกอ่ะ มันจะเป็นแรงดึงเท่านั้น แล้วเชือกที่อยู่บนเส้นเดียวกันเนี่ย มันต้องดึงด้วยแรงดึงเท่ากันนะ ตัวนี้ก็ต้อง ห้าร้อย นิวตันชัวร์ๆ เออ ซึ่งถามว่าตัวนี้แตกแรงเสร็จปุ๊บก็รู้แล้วนะ เออ มาดูตัวนี้ดีกว่านะ น่าสนใจกว่า ตัวนี้เป็น pin joint อ่า ลักษณะคือเป็นสลัก ดังนั้นเนี่ยที่สลักเราจะรู้ว่ามันจะรับแรงในแนวแกน x นะ จะให้ เออ จะให้เป็น เอ วาย แล้วก็ เอ เอ็กซ์ อย่างนี้ดีกว่า โอเค ไม่มี torque เพราะว่าเป็น pin joint ดังนั้นง่ายๆ เวลาทำงานแก้ตัวนี้เนี่ย จะนึกอะไรไม่ออกแตกแรงกว่าเรากูอะไรเงี้ย ห้าร้อย ไซน์ สามสิบเว้ย ตัวนี้ก็เป็น จึ๊บจึ๊บ ห้าร้อย คอส สามสิบ เออ เออ ถามอะไรของมันวะ เกินง่ายเกินไปวะ อ่ะ ดังนั้นตอนเนี้ยสมมติรูปเป็นอย่างนี้นะ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ ซิกมา โมเมนต์ เท่ากับศูนย์ มีอยู่สามสมการใช้อะไรดี ก็นึกง่ายๆนะ ตอนสมมติโจทย์อย่างเงี้ย ตัวนี้มี unknown หนึ่งตัว ตัวนี้มี unknown หนึ่งตัว มี unknown แค่สองตัวเอง ดังนั้นใช้สองสมการก็ออก แค่นี้เองนะครับ สมมติอาจารย์ใช้ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ไว้ เกิดอะไรขึ้น ก็ดูแรงในแนวแกน x เลยนะ อาจารย์ให้เครื่องหมายตัวนี้เป็นบวก เออ โน้ตไปอย่างนี้ก็ได้ ก็เป็น เอ เอ็กซ์ เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ มีอะไรอีก บวก ห้าร้อย ไซน์ สามสิบ เท่ากับศูนย์นะ แก้สมการมาก็หาค่า ax ได้ จบครับ เออตัวนี้จะเห็นว่าค่า ax เนี่ย แก้สมการมาจะมีเครื่องหมายลบนะครับ ดังนั้นเวลาที่เรากำหนดชิ้นทิศของ ax ไปทางนี้ จริงๆ แล้วก็ไม่ใช่ละ ทิศทิศของ ax ก็ต้องกลับมา โอเค ง่ายๆ ซิกมา fy เท่ากับศูนย์นะ จะกำหนดขึ้นขึ้นเป็นบวกนะ ก็ทำไป ก็มีอะไรบ้าง มี ay เครื่องหมายบวก มี ห้าร้อย เครื่องหมายลบ แล้วก็มีตัวสุดท้ายนะครับ ห้าร้อย cos สามสิบ นะ เครื่องหมายลบ เท่ากับศูนย์ แล้วก็หามา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่า อย่างเงี้ย เคสเนี่ย ay ที่หาได้ตัวนี้จะมีเครื่องหมายบวก เพราะจากสมการก็เห็นอยู่ ดังนั้นสิ่งที่เรากำหนดว่า ay พุ่งขึ้น โอเค มันก็เป็นตามนั้นก็คือพุ่งขึ้น โอเคนะ ดังนั้นระวังดีๆนะครับ เวลาคำนวณออกมา มันจะอาจจะเป็นเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบ มันขึ้นอยู่กับว่าเรากำหนดทิศไหนเป็นบวกทิศไหนเป็นลบ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เราเซตตัวแปรที่เป็น unknown หรือว่า ตัวที่เรายังต้องหา เราเซตไปในทิศทางไหน ก็ง่ายๆแค่นี้ จบแล้ว